บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะลิสตาอีม วะฮาลากุนลาบิลาบินาลิลันซีม อัมมาบาตุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รับชมติดตามรายการทีวีมุสลิมทุกท่านครับ วันนี้รายการต้องไปตามแบบอย่างกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของ การหลุดพ้นจากอิสลามนำมาฝากให้คุณผู้ชมท่านผู้ชมใจเช่นเคยนะครับ เรามา เรามาฟังกันเลยนะครับ การศรัทธาต่างๆตามหลักของศาสนาอิสลามเนี่ยที่ได้มา มาตั้งแต่บทแรกจนถึงบัดนี้ ทุกคนต้องยืนมั่นอย่างเคร่งครัด การ พฤติประ ติกรรมปกติแต่ความดีละเว้นวันความชั่วตามตามศาสนาบัญญัติ จะเป็นการเพิ่มอีหม่าน การศรัทธาของเราให้เข้มแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในทางตรงกันข้ามหากเราปฏิบัติชั่วฝ่าฝืนบทบัญญัติของศาสนาอยู่ เนืองๆอีหม่านของเราก็จะเสื่อมคลายลงถอยลงไปเรื่อยๆดังนั้นทุกคนนะครับ จึงควร หมั่นศึกษาศาสนา และปฏิบัติตามกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัด เพื่อเอาไว้ต่อสู้กับอำนาจฝ่ายต่ำ ที่จะ มุ่ง มาทำลายเรานะครับ การพ้นจากศาสนาอิสลามเรียก นั้นเรียกเรียกว่า ริระ ที่ที่ผู้ที่หลุดพ้นจากศาสนาเรียกว่ามุตตัด การหลุดพ้นจากศาสนาอิสลามหรือที่เรียกกันว่า ตบ มุตตัดนี้อาจเกิดอาจเกิดได้สามทางคือทางกายหนึ่งนะครับเกิดได้ทางประการเช่นหนึ่ง กราบไหว้บูชารูปปั้นดวงอาทิตย์ดวงดาวนะครับ หรือสิ่งอื่นๆโดยถือเป็นสิ่งสักการะตลอดจนกราบมนุษย์เช่นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เช่นกัน สองจะทำการดู หมื่นคัมภีร์อัลกุรอานหรือหะดีษหนังสือศาสนาหรือพระนามที่ควรเคารพและเช่นเอาสิ่งพิมพ์เหล่านั้นไปทิ้งที่สิ่งปฏิกูลเป็นต้นครับ สาม ร่วมปฏิบัติพิธีสักการะบูชาของศาสนาอื่นเช่น เช่าเข้าร่วมในการบวชนาคและ หรือแต่งกายเป็น สามุสามเณรหรือเป็นนักบวชอันนี้นะครับ สี่ หยับยิ้มหรือไม่ร่วมมือในการคำสอนปฏิบัติกล่าวปฏิบัติตัวมาเลกะแก่ผู้ประสงค์จะขอรับนะ นับถือศาสนาอิสลามซึ่งจะต้องรีบสอนให้เขาทันทีนะครับ ทาน ทานวาจานะครับได้เกิดทานหลายทางเช่นหนึ่งพูดเหมือนหมื่น บทบัญญัติของศาสนาเช่น พูดว่าละหมาดก็ไม่เห็นรวยและสองพูดเท็จหรือปิดเบือนบทบัญญัติของศาสนาเช่น พูดว่าไม่ต้องบริจาคซะกาตก็ได้เพราะ ศาสนาไม่บังไม่ได้บังคับหรือพูดว่ากินเหล้าไม่บาปและ สามพูดมืนพูดเหมือนอัลเลาะห์หรือรอซูลหรือมาลาอิกะฮ์เช่นพูดว่าอัลเลาะห์ไม่ยุติธรรมเพราะให้ฉันได้รับความลำบากทุกวันนะครับและ สี่ประสานนามุสลิม ว่าเขาไม่ใช่มุสลิมทางใจ นะครับ เกิดได้หลายทางเช่นหนึ่งสงสัยในคุณลักษณะของอัลเลาะห์เช่นสงสัยว่ามีองค์เดียวของหลายองค์มีจริงหรือไม่และสอง สงสัยในคุณลักษณะของสงสัยเกี่ยวกับตัวของรอซูลเช่นสงสัยว่าคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ จะโกหกหรือจริงหรือสงสัยว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูล จริงหรือไม่และสามนะครับสงสัยเกี่ยวกับสวรรค์นรกวันกิยามะห์และว่าเป็นจริงหรือไม่ครับ นี่ เหตุที่จะทำให้ตกเหมือนตัดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นและพฤติกรรมบางอย่างอาจจะ ทำให้เราต้องหลุดพ้นจากอิสลามโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นทุกคน ทุกคนจึงควรศึกษาบทบัญญัติของศาสนาและยึดหลักศาสดาทั้งหกประการไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ ขออัลเลาะห์ขอพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงคุ้มครองมุสลิมทุกคนให้ผ่านจาก การตกมือตัดและโปรด ให้เราทุกคนจึงมีอีหม่านให้เข้มแข็งไม่เสื่อมคลาย อย่ารอ อย่ารอ รออาบารานีนะครับ ต่อไปนะครับ การตกตก รุตรานที่กล่าวมานี้นะครับ ยกเว้นแต่บุคคลสี่ประการคือ หนึ่ง เด็กที่ยังไม่คลอดบุตรนิ่น ภาวะ ตามศาสนาบัญญัติ สอง คนวิกลจริตจิตฝืนเพื่อน สาม คนเมาที่ไม่เจตนาสิ่งเสพสิ่งที่มึนเมา สี่ ผู้ที่ถูกบังคับให้การกระทำนะครับ บุคคลเหล่านั้น ถึงจะทำสิ่งที่ตกเหมือนตัดก็ได้รับการยกเว้นนะครับ สำหรับผู้ที่ตกเหมือนตัดไปแล้วจึงเป็นต้องรีบปฏิบัติตนเพื่อกลับเข้าสู่ศาสนาอิสลามทันทีโดยปฏิบัติต่อไปนี้คือ หนึ่ง กล่าวคำปฏิบัติของตนคือ รู้เรื่องรุกลุ่มอิสลาม สอง เลิกการกระทำที่เป็นต้นเหตุที่ตกเหมือนตัด สาม กล่าวรับ โทษต่อพระผู้เป็นเจ้าและแสดงความเสียใจในการกระทำเท่านั้น สี่ ตั้งใจมันมัน ว่าจะไม่ทำอีก ห้า เชยใช้การกระทำต่างๆที่ศาสนาบัญญัติซึ่งเราได้ละเลยไประหว่างนั้น เช่นการละหมาดฟัรฎุเป็นต้นครับ นี่คือ เรื่องของ การพุทธจากอิสลามครับที่บทบัญญัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมีอะไรต่ออีกนะครับเรื่องของ อ่ะ โอเคไม่มีแล้วครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะบทที่ยี่สิบสองเรื่องรุกลุกกลุ่มอิสลามต้องติดตามกันได้ครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ